จุดสี่เก้าเมตรยาว
ส่วนตอนนี้ผมจะพาไล่ดู
สามจุดสี่เก้าเมตรสลักเป็นภาพพญาหงส์และพระสงฆ์สองท่าน
ทีเดียวนะครับจะ สองสามขบวนนะครับ ก็
ซึ่งมีต้นเทียนพรรษาประดับอยู่ด้านบนขบวนนำมาถวายเป็นพุทธบูชาในวันเข้าพรรษาประจำปี
จะหมดแล้วนะครับ เป็นของ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนหน้า
ศรีเมืองใหม่ครับตัวนี้เป็นศรีเมืองใหม่
เป็นภาพแกะสลักของท้าววิรูปักษ์ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่
ประเภทติดพิมพ์นะครับศรีเมืองใหม่
ของจตุมหาราชหรือท้าวโลกบาลทั้งสี่ผู้ปกครองทิศตะวันตกเป็นเทพเจ้าแห่งนาคทั้งปวง
สวยงามเหมือนกันนะครับ พิมพ์นะครับ
ทรงเป็นเทวดามิใช่เผ่าพันธุ์นาคแต่อย่างใดเพราะท้าวมหาราชองค์นี้ทรงมีนาคเป็นบริวาร
บอกเล่าเรื่องราวนะครับของพุทธประวัติ
โดยส่วนหน้า ของต้นเทียนพรรษาอำเภอเดชอุดมเป็นท้าววิรูปักษ์ในท่าพนมมือ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ
เพื่อนำขบวนเทียนพรรษาของชาวอำเภอเดชอุดม
ตามมาเรื่อยๆครับผม
เข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับขบวนเทียนโบราณอำเภอสิรินธรนะครับ
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อเป็นการสืบสานของวัฒนธรรม
อำเภอสิรินธรประดับประดา
ประเพณี
สวยงามนะครับ
ของชาวจังหวัดอุบลราชธานี
มีทั้งหมดห้ารูปได้แก่
ให้คงอยู่สืบ ต่อมา
โกณฑัญญะ
เป็นภาพพญา
วัปปะ
ซึ่งเป็นพญา
ประเภทเทียนโบราณนะครับ
ยะ
ที่เข้ามา
มหานามะ
ก็จะมีเทียน
และอัสสชิ
ครับ
แต่เดิมเป็นแต่ว่าถือเป็นนักบวชที่ออกบวชติดตามปรนนิบัติพระพุทธเจ้า
ก็สวยทำได้สวยเหมือนกันนะครับ
ตั้งแต่เด็กออกผนวชใหม่ๆซึ่งทั้งหมดเป็นชาวกรุงกบิลพัสดุ์เป็นกลุ่มบุคคลที่ได้ฟังปฐมเทศนาเป็นรุ่นแรก
เดี๋ยวไปดูอีก ขบวนข้างหน้านะครับ
ได้เป็นภิกษุรุ่นแรกและได้เป็นพระอรหันต์รุ่นแรกในพระพุทธศาสนาเฉพาะโกณฑัญญะเป็นผู้เคยทำนายลักษณะพระพุทธเจ้า
อันนี้เป็นแกะสลักน่าจะเป็นประเภทเล็กนะครับอำเภอนา
ตั้งแต่ตอนประสูติ ร่วมกับอีกสี่ท่าน
นาตาลนะครับอำเภอนาตาล
ทำนายลักษณะของพระพุทธเจ้า โดยความเชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะต้องได้เป็นพระพุทธเจ้าจึงได้ออกบวชตามในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดพระพุทธองค์ได้แสดงปฐมเทศนาคือ
อำเภอนาตาลนะครับ
ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจนทำให้ท่านโกณฑัญญะ
งดงาม เช่นเดียวกันนะครับ
ได้ดวงตาแห่งธรรมบรรลุโสดาบันได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นเอตทัคคะ
ไปดูอีกข้างหน้าอีกนะครับ
ในด้านรัตตัญญู
ก็จะจะหมดแล้วนะครับ
เวลาปี
น่าจะ ขบวนสองขบวนนะครับ
ผู้
อ่ามองเห็นไกลๆนะครับ ขบวนอะไรเอ่ยนะ นี่นะครับเป็นของอำเภอน้ำยืนนะครับน้ำยืน อำเภอน้ำยืน สวยงาม อำเภอน้ำยืนนะครับ
สองจุดห้าเมตร
สวยนะครับผ้ามี ฤาษีด้วยนะครับผ้า
หนึ่งเมตร นำเทียนมามัดรวมกันให้เป็นต้นใหญ่
ฤาษี ตัวจริง
ส่วนยอดเป็นบุษบงมีขนาดความสูง สามจุดห้า เมตร ประดับด้วยกลีบใบตองและดอกไม้สด
สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูของ อำเภอ ตาลสุมนะครับ เป็นอำเภอตาลสุมนะครับจะเป็น
ส่วนที่สอง ฐานรองรับต้นเทียน
เทียนประเภทเทียนโบราณอีกเช่นเคยนะครับ
ฐานชั้นแรก
อันนี้ก็สวยงามนะครับงดงาม
ตกแต่งด้วยกลีบกระทงใบตองสด มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร
เป็นเทียนโบราณนะครับ อีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวนี้ เป็นคุ้มวัด เวียงเกษมนะ คุ้มวัดเวียงเกษม
ใบลานนำมาตัดเย็บเป็นกลีบ
สวยสวย สวยสวยสวย สมรูป
ฐานกระบองเทียน เป็นที่ตั้งของ
สวยงามครับเป็นประเภทเทียนโบราณนะครับ
กล้วย ซึ่งเป็นลวดลายของชาวอุบลราชธานี
โอเค เราจะไปทางโน้นอีก น่าจะ สองสามขบวนนะครับ
ส่วนที่สาม